ครับ เอาท้ายตรงเสานะครับ ท้ายตรงเสาแล้วหมุนซ้ายหมดเลยครับ ถอยมาช้าๆ ให้รถเอียง เอียง 45 องศา สังเกตดูนะครับ รถเอียง 45 องศา คือล้อให้ตรง สังเกตดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าตรงละ แล้วก็ถอยเข้าไป ถอยไปช้าๆนะครับ โอเค หน้าพ้นเสาแล้วครับ ถอยไปครับ ถอยไป ถอยเข้าไปช้าๆครับ เข้าลึกเกินครับ จะชนด้านซ้ายแล้ว ลักษณะนี้ อย่างนี้ทำไงครับ มันต้องคืนล้อให้ตรงสองรอบ แล้วเดินหน้ามา คืนล้อตรงแล้วครับ เดินหน้ามา เดินหน้ามาชิดข้างหน้า สังเกตดูนะครับ สังเกตดูล้อหน้านะครับ หมุน ครับ หมุนมา หมุนขวาสุดละ ถอยไปครับ ถอยเข้าไปช้าๆ ให้ลำตัวขนานกับ ให้รถเข้าซองลำตัวขนานกับฟุตบาท ถอย โอเคครับ ลำตัวขนานฟุตบาทแล้ว คืนล้อให้ตรง เข้าในซองพอดีเลย ขับลักษณะซองเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นท่าสอบนะครับ ท่าสอบ ก่อนจะออกนะครับ ก็ต้องถอยหลังนิดนึง เคลื่อนช้าๆ ระวังชนข้างหลังนะครับ ถอยไปช้าๆ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ก็หมุนล้อขวาให้สุด ลองหมุนให้สุดนะครับ แล้วก็ออกมา ถ้าหมุนไม่สุด ชนเสาต้นหน้าแน่นอน ครับ ออกมาช้าๆครับ พ้นแล้วครับ พ้นละ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ แค่นี้ก่อนครับ